มีป่ากล้วยนะคะป่ากล้วยค่ะ ดอกไม้นะคะดอกไม้ค่ะ บ้านติดต่อกับยายปณีนะ ดอกทองอุไรค่ะทองอุไร หน้าบ้านนะคะเป็นวิวหน้าบ้านค่ะ มากๆค่ะลูกดกนะคะ กินทั้ง ซุมเลยค่ะ ข้างทางค่ะรถอาจจะวิ่งผ่านบ้างนะคะ ยายปณีก็พยายามเบี่ยงหนีรถค่ะ ข้างทางค่ะรถอาจจะวิ่งผ่านบ้างนะคะ ยายปณีก็พยายามเบี่ยงหนีรถค่ะ มะยมค่ะ ดอกเป็นพวงนะคะมะยมค่ะ ลูกกินหมดทั้งซุมนะคะกินหมดทั้งคุ้มค่ะ กินหมดทั้งซุมนะคะกินหมดทั้งคุ้มค่ะ ขามนะคะต้นมะขามค่ะก็เลยทานได้นะคะทานได้ค่ะ เห็ดลิ้นจือค่ะเห็ดลิ้นจือ ขามนะคะต้นมะขามค่ะก็เลยทานได้นะคะทานได้ค่ะ เห็ดลิ้นจือค่ะเห็ดลิ้นจือ วิวข้างบ้านค่ะวิวข้างบ้านนะคะ ดูวิวข้างบ้าน มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานจะไม่อร่อยนะคะ ค่ะเห็ดลิ้นจือกำลังออกค่ะ เป็นยาได้นะคะเห็ดลิ้นจือนี้เป็นยาได้ค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับต้นมะขาม มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานจะไม่อร่อยนะคะ มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานจะไม่อร่อยนะคะ เป็นยานะคะเป็นยาค่ะ มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานจะไม่อร่อยนะคะ มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานจะไม่อร่อยนะคะ ก็เป็นวิวค่ะมีป่ากล้วยนะคะป่ากล้วยค่ะ ดอกไม้นะคะดอกไม้ค่ะ บ้านติดต่อกับยายปณีนะ มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานจะไม่อร่อยนะคะ ค่ะมีป่ากล้วยนะคะป่ากล้วยค่ะ ดอกไม้นะคะดอกไม้ค่ะ บ้านติดต่อกับยายปณีนะ ก็เป็นวิว เป็นยานะคะเป็นยาค่ะ ค่ะเห็ดหลินจือกำลังออกค่ะ เป็นยาได้นะคะเห็ดหลินจือนี้เป็นยาได้ค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับต้นมะขามนะคะต้นมะขามค่ะก็เลยทานได้นะคะทานได้ค่ะ เห็ดหลินจือค่ะเห็ดหลินจือ ป่ากล้วยนะคะวิวข้างบ้านเราเองค่ะ ส่วน เดี๋ยวสักพักจะเข้าไปถ่ายที่วัดนะคะ จะเข้าไปถ่ายที่วัดค่ะวันนี้ มีงานขาวดำอีกแล้วค่ะหน้าบ้านนะคะเป็นวิวหน้าบ้านค่ะ งานขาวดำอีกแล้วนะคะ ก็เป็นวิว เป็นยานะคะเป็นยาค่ะ นะคะบ้านติดต่อกับยายปณีค่ะมีแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขอ ให้ดู เดี๋ยวสักพักจะเข้าไปถ่ายที่วัดนะคะ จะเข้าไปถ่ายที่วัดค่ะวันนี้ มีงานขาวดำอีกแล้วค่ะ ข้างทางค่ะรถอาจจะวิ่งผ่านบ้างนะคะ ยายปณีก็พยายามเบี่ยงหนีรถค่ะ ดอกทองอุไรค่ะทองอุไร ค่ะเห็ดหลินจือกำลังออกค่ะ เป็นยาได้นะคะเห็ดหลินจือนี้เป็นยาได้ค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับต้นมะขาม เป็นยานะคะเป็นยาค่ะ งานขาวดำอีกแล้วนะคะ ทางทางค่ะรถอาจจะวิ่งผ่านบ้างนะคะ เดี๋ยวปนี้ก็พยายามเบี่ยงหนีรถค่ะ มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานนี่จะไม่อร่อยนะคะ กินหมดทั้งซุ่มนะคะกินหมดทั้งคุ้มค่ะ ดอกทองอุไรค่ะทองอุไร ค่ะมีป่ากล้วยนะคะป่ากล้วยค่ะ ดอกไม้นะคะดอกไม้ค่ะ บ้านติดต่อกับยายปณีนะมะยมค่ะ ดอกเป็นพวงนะคะมะยมค่ะ ลูกงานขาวดำอีกแล้วนะคะ ทางทางค่ะรถอาจจะวิ่งผ่านบ้างนะคะ เดี๋ยวปณีก็พยายามเบี่ยงหนีรถค่ะ วิวข้างบ้านค่ะวิวข้างบ้านนะคะ ดูวิวข้างบ้านค่ะเห็ดหลินจือกำลังออกค่ะ เป็นยาได้นะคะเห็ดหลินจือนี้เป็นยาได้ค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับต้นมะมะยมค่ะ ดอกเป็นพวงนะคะมะยมค่ะ ลูก มะยมเปรี้ยวค่ะมะยมเปรี้ยว ถ้าเป็นมะยมหวานนี่จะไม่อร่อยนะคะ หน้าบ้านนะคะเป็นวิวหน้าบ้านค่ะ ขามนะคะต้นมะขามค่ะก็เลยทานได้นะคะทานได้ค่ะ เห็ดหลินจือค่ะเห็ดหลินจือ งานขาวดำอีกแล้วนะคะ มีป่ากล้วยนะคะป่ากล้วยค่ะ ดอกไม้นะคะดอกไม้ค่ะ มันติดต่อกับยายตานีนะคะเห็ดหลินจือกำลังออกค่ะ เป็นยาได้นะคะเห็ดหลินจือนี้เป็นยาได้ค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับต้นมะขามหน้าบ้านนะคะเป็นวิวหน้าบ้านค่ะ เป็นยานะคะเป็นยาค่ะ ดกมากๆค่ะลูกดกนะคะ กินทั้ง ซุมเลยค่ะ ค่ะเห็ดหลินจือกำลังออกค่ะ เป็นยาได้นะคะเห็ดหลินจือนี้เป็นยาได้ค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับต้นมะขาม ข้างทางค่ะรถ